ลุกแล้วนะครับ กัดจุ่มๆอยู่นะครับผม นามีตัวนะครับ อ่ามีนะครับ อุ้ยสองตัวนะครับผม
โลละโรยโรยนะครับ
สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคนป่าปลูกควนเคร็งนะครับนี่กัดผมก็เก็บหมดแล้วนะครับผมเอามาร่างร่างเสร็จก็ไปลอยโต๊ะกันแล้วนะครับผม นี่วิธีการร่างของผมนะครับใจ เล็กนะครับผมหรือว่าอะไรก็ได้ตีลื่นๆนะครับ แคว้นแล้วก็รูดนะครับผมร่างหายว่าปล่อยเป็น ไอ้นี่ปีนี่กิ่งเม็ดนี่ กิ่งเม็ดนี่ต้นไม้นะครับฮักฮักฮักตึงเล็งเล็งรุดไหมเลย ไม่เหมือนหญ้าอื่นนะครับผมต้องปลดยาก กิ่งเม็ดนี่เลยว่ายากแต่ต้นไม้นะครับผมถ้าเป็นกิ่งเม็ดปุกกัน เดี๋ยวร่างกัดโกนนะครับผมเดี๋ยวได้ไปลอยกันแล้ว เลยลึกมากนะครับผมกัดจมเม็ดเลย เป็นปลาดุกนะครับตัวเล็กที่ได้ น้ำจมหมดนะครับผม เนี่ยไว้อ่ะปลาไว้กินไว้ใกล้แล้วนะครับผมตัวอ่านที่ผมทำตัวนี้ทำไม่ได้เลยนะครับ เป็นเดือดรงเดือดนะครับผมถึงจะทำได้แล้ว เนี่ยปลาดุกเป็นตัวเล็กนะครับผม กัดจุ่มๆอยู่แล้วนะครับผมกลางหน้า น่าจะมีตัวนะครับ ปลาดุกนะครับผมปลาดุกกับปลาหมอ สองตัวนะครับ นี่แบบน้ำลึกแบบนี้ต้องใจอุกเต้นเลยนะแต่ว่ากัดหมดนะครับผม อ่าจือไม่ได้เลยตัวนี้ ปลาดุก ปลาดุกลายนะครับผม แล้วนะครับผม ลุกแล้วนะครับ ไล่คนถามว่าปลาดุกตายตายแบบนี้เอาไปทำอะไรนะครับก็เอาไปทำปลาดุกลานะครับผมคนที่ผมขายนะครับปลาดุกลาแบบนี้เลยนะครับจะขึ้นผาไปดูนะครับผมส่วนมากก็จะไม่ทำขายนะครับผมเพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านมาซื้อนะครับไว้ฝากลูกฝากหลานก็ช่วงปีใหม่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับปลาก็เลยขายดีมากนะครับช่วงนี้ได้เต่าใดก็ไม่โป้นะครับเพราะว่าก็ทำเป็นของฝากนะครับ กัดจุ่มๆอยู่นะครับผม น่ามีตัวนะครับ อ่ามีนะครับ อุ้ยสองตัวนะครับผมอุ้ยสามตัวนะครับ สามตัวนะครับผมทุกแนววัน <laughs> พ่วงเดียวสามตัวเลย แต่ดุกด้วยด้วยพอดีนะครับหน้าตำลา ในตัวเรื่องเรื่อง โอ้โหตามมันเลย จุ่มอยู่แล้วนะครับผม อืม ปลาจับหนึ่งกูนะครับ อืมดุกหนึ่งกู <laughs> ดุกกูหนึ่งกันนะดุกหนึ่งวนเลยตัวด้วยด้วยพี่นี่กูนี่ กูนี่ตัวด้วยด้วยพี่ปลาดุก ตอนนี้ก็ดูกัดดักปลาหมดแล้วนะครับผมฝนก็ตกไม่กาดเม็ดเลยนะครับนี่ยังมีฟ้าลันอยู่มากเลยเลยนะครับผม น่าจะมาตกตั้งวันลาวนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับผมว่าจะได้กี่ตัวกันแล้วนะครับแต่ปลาดุกกันเยอะแน่นอนนะครับวันนี้ ไปครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมปลาที่ได้ทั้งหมดของวันนี้ก็ได้เป็นปลาดุกนะครับส่วนมากปลาอื่นไม่ค่อยได้เลยนะครับ วันนี้ปลาน้ำลึกมากนะครับผม ช่วงนี้ฝนยังตกตกหยุดหยุดนะครับ แดดออกมั่งฝนตกมั่งนะครับผมช่วงนี้น้ำก็ยังลึกมากนะครับ ก็ได้แต่ปลาดุกนะครับผมน้ำที่ว่าผมมาปลาอยู่ลึกประมาณตรงเม็ดได้นะครับตอนนี้แต่ก็เลยเชียวมากนะครับในป่าพลูนี่ก็เป็นปลาดุกที่ผมได้นะครับผมเดี๋ยวจะนั่งโล่คนในหมู่บ้านมาซื้อนะครับผมใครไปใครบ้านมาก็มีคนมาซื้อนะครับเห็นว่าปลาได้นะครับผม วันนี้ปลาดุกที่ผมได้ก็ได้เจ็ดกิโลนะครับผมผมขายไปกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อย่าลืมติดตามจงวิธีคนป่าปลูกกวนเกล่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม